สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงาน100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างไร การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2023 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 481 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าว Bitkub Chain นะ ก็ตอนนี้เขาก็ประกาศแผน Roadmap นะ แผน Roadmap 2024 มาแล้วนะ Bitkub Chain นะครับเป็นข่าวจาก Bitkub Chain 8 แผนงานในปี 2024 นะจากอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่นำมาจากเว็บนะ Facebook เขานะ แล้วก็ในเว็บเขาก็มีนะนี่นะเขาก็เป็น Facebook หลัก Bitkub Chain นะดูดีๆด้วยบางทีก็จะมีของปลอมดูจำนวนยอด Follow ยอดผู้ติดตามนะ อย่างเนี้ยยอดผู้ติดตาม Follow 1 แสน 180,000 คน อันนี้คือของจริงถ้าแค่1,000 2,000 หรือ 400-500 เนี่ยของปลอม 100% นะ ก็เป็นแผนของเขาปี 2024 นะแหมเหมือนฉากในเกมนะอันนี้นะ ดูกันสักเล็กน้อยมาดูแผนของเขากันสักเล็กน้อยนะก็เป็นภาพผลงานภาพอะไรอย่างเงี้ยนะ ตึ๊ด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 บิเชนเชิญก็จะบอกนี่นี่ที่เขาเอาไป Bitkub Chain นะเทคโนโลยีจำกัดจริงๆเขามีหลายบริษัทมี 8-9 บริษัทหลายบริษัทนะผู้พัฒนาเครือข่าย Bitkub Chain โปรเจกต์บล็อกเชนที่มุ่งเน้นเพื่อโครงสร้างให้ทุกๆคนพร้อมกระจายโอกาสสร้างเข้าถึงนะความสามารถในการเข้าถึงเท่าเทียมกับเว็บต่างประเทศและโปร่งใสในปีที่ผ่านมามีโปรเจกต์มากมายใน Bitkub Chain เช่น Next 2.0 นะ Bitkub Next Bitkub NFT 2.0 แล้ว Bitkub Metaverse นะ Metaverse นะก็จะมีหลายโปรเจกต์มาเรื่อยๆนะโดยปี 2567 ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะหรือเรียกว่าปี 2024 นะอันนี้เป็นคศพศพศนะการเติบโตของตลาดบล็อกเชนที่ใหญ่ที่สูงขึ้นนะจึงเป็นโอกาสของ Bitkub Chain Bitkub Chain ก็จริงๆก็เป็นตลาดคริปโตอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะหลังจากที่ BX ล่มสลายแต่ตอนยุค BX นี่ก็จะอาจจะเป็นยุคเริ่มต้นช่วง 2014-15 อะไรอย่างนี้นะการพัฒนาของบล็อกเชนที่แข็งแกร่งระบบนิเวศนะเพื่อป้องกันความเสี่ยงต่างๆ แล้วก็ร่วมมือกับภาครัฐภาคเอกชน ตอนนี้ภาครัฐภาคเอกชนก็เหมือนว่าเปิดกว้างมากขึ้นนะ แต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสที่เปิดมากกว่านี้นะเข้าถึงเทคโนโลยีนะนายภัสกร ปานนอกประธานบริษัทผู้บริหาร Bitkub Blockchain นะเทคโนโลยีจำกัดในปี 2567 ก็เข้าถึงแผนและปรับปรุงเนี่ยก็จะมีแผนมากมายของเขานะแผนพัฒนาโปรเจกต์ Bitkub Chain ปี 2567 นะเนี่ย KAP 22 เป็นมาตรฐานรูปแบบโทเค็นนะที่นำระบบ Point ออกเพิ่งเห็นปลายปีเหมือน check in Point อะไรเงี้ยได้ Point รางวัลนะการอัปเกรดระบบ Bitkub Chain พัฒนา Bitkub Chain ให้สามารถรองรับธุรกรรมนะมากขึ้น 5,000 ธุรกรรมต่อวินาที จนไปถึงรองรับแสนธุรกรรมต่อวินาทีคือระบบนี้เนี่ยเทียบเท่าแบบมหาศาลมากนะ แล้วฟังก์ชันต่างๆบน Bitkub Next นะBitkub Next เนี่ยก็จะเป็นเหมือนระบบนิเวศของตัวเองสามารถโอนผ่านมือถือสแกน QR Code ได้ในเครือข่าย Bitkub Next นะ แล้วเป็น Bitkub ระบบโหวตเข้าถึงระบบโหวตข้อตกลงและฟังก์ชันบล็อกเชนที่ปลอดภัยนะการประยุกต์นะ <laughs> ไม่ใช่การประยุกต์ การใช้งาน Bitkub Chain เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวนะและการนำบล็อกเชนไปใช้ กับธุรกิจบันเทิงนะมันก็แยกไปมีเกมอะไรก็มากมาย7ก็เป็นโครงสร้างพัฒนานะ8ก็ Metaverse นะMetaverse ก็เป็นโลกเสมือนอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นแผนคร่าวๆของ Bitkub Chain นะ Roadmap ปี 2024 ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปโดยจะมีลิงก์สมัครนะกระทู้จากโพสต์จังกดคนหนึ่งหนึ่งคลิกเพื่อสนับสนุนช่องกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance เปิดมา 5 ปีถึง 6 ปีนะ Binance ก็มีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยม OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 2 ของโลก เปิดมา 8 ปีกับ 9 ปี OKX มีระบบเทรด margin ดีที่สุดในโลก KuCoin เว็บต้นน้ำนะ ก็มีระบบเทรด margin ยอดเกตเดลโอแอลแบงค์สายเกมโมบ็อกโรลคอยบิตคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่พีหน้านะครับบ๊ายบาย